ตำนานการเก่าที่เล่าขานถึงการกำเนิดเกิดขึ้นของชื่อบ้านนามเมืองอันเลื่องลือที่ชื่อ บางแม่หม้าย มีเรื่องอรรถาธิบายเอาไว้ว่า เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาได้เสียทีแก่พม่า ราชธานีถูกตีแตกสาแหรกขาด พม่าได้กวาดต้อนผู้คนไปเป็นเชลยศึกขณะที่เดินทัพกลับไปยังบ้านเมืองของตน ระหว่างทางได้ผ่านชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง และได้ทำการรุกรานราวี ปล้นสะดมชาวบ้าน จนเป็นเหตุให้ชายฉกรรจ์ในบางแห่งนี้ พร้อมใจกันจับอาวุธ ลุกขึ้นต่อสู้กับเหล่าศัตรูผู้รุกราน แต่ด้วยกำลังพลอันน้อยนิด ทำให้บรรดาชายฉกรรจ์ถูกฆ่าฟันจนหมดสิ้น คงเหลือเพียงแต่บรรดาอิสตรีที่ต้องตกพุ่มไม้ จึงเป็นเหตุให้บรรดานารีเหล่านั้น พากันไปบวชชี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสามีผู้ล่วงลับ ซึ่งวัดที่บรรดานารีไร้สามีเหล่านี้ไปบวช ถูกเรียกขานว่า วัดโคกยายชี และถิ่นฐานย่านนี้ได้ถูกขนานนามว่า บางแม่หม้าย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา